สสพรรคเพื่อไทยนะครับได้ตำหนิถึงพฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์ที่เตรียมยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะเนื่องจากว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่ผู้เสียหายจากการเลือกตั้งครับ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เตรียมยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ และกล่าวหารัฐบาลว่าพยายามจัดการเลือกตั้งทำให้ผิดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 68 โดยเห็นว่าการกล่าวหาของนายอภิสิทธิ์นั้นไม่เป็นความจริงเนื่องจากตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจรัฐบาลในการจัดการเลือกตั้งแต่เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายอภิสิทธิ์ไม่ควรนำคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยให้สามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้มาเป็นปัจจัยในการยื่นล้มการเลือกตั้ง
ที่คุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ยก็หมายความว่าไปอ้าง คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 2/2557 นะฮะเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานะครับว่า ศาลวินิจฉัยแล้ว ว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะครับนายกกับ กกต.ต้องพยายามที่จะ เลื่อนการเลือกตั้ง ขณะที่ร้องเนี่ยนะครับกกต.เป็นผู้ร้องด้วยเหตุของมาตรา 214 ว่าจะมี การเลือกตั้งที่ดำเนินการไม่ได้ก็อยากจะให้เลื่อนวันเลือกตั้งออกไปแต่วันนี้ ผลปรากฏชัดแล้ว นะในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเรียบร้อย แล้วไม่เกิน 7 วันนับจากวันที่ 2เนี่ยนะฮะตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญกกต.ต้องประกาศสสที่ได้รับการเลือกตั้งภายใน 7 วัน จะมาบอกว่าการฟ้องเนี่ยนะครับไม่สุจริตเที่ยงธรรมอันนี้ก็คงเป็นเหตุที่แปลกประหลาดมากนะครับถ้าไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยนะครับ คุณอภิสิทธิ์คุณวิรัตต้องร้องต่อกกต.
ทางด้านของนายสุนัยจุลพงศธรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยระบุว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นผู้เสียหายแต่พรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ขัดขวางกระบวนการเลือกตั้งร่วมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏ จึงอย่าพยายามยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อหาผลประโยชน์ทางการเมือง
ตามประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่งนะครับ เมื่อไม่ใช่ผู้เสียหายก็ฟ้องไม่ได้ โดยหลักการพื้นฐาน แต่ถ้าท่านศาลรัฐธรรมนูญจะรับก็อีกเรื่องหนึ่ง ประเด็นที่สอง พรรคประชาธิปัตย์นอกจากไม่ใช่เป็นผู้เสียหายแล้วเป็นผู้ก่อความเสียหายให้แก่การเลือกตั้งเองครับ วันนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วครับ ว่าระหว่างนายสุเทพกับนายอภิสิทธิ์นั้นทำงานประสานกัน นายสุเทพทำตัวเป็นอันธพาลออกลุย เวลาได้รับบาดเจ็บ นายอภิสิทธิ์เป็นคนทำหน้าที่ทายาแดงให้ ดังนั้นระหว่างกลุ่มกปปส.กับพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ร่วมกันได้ก่อความเสียหายแก่บ้านเมืองในเรื่องของการเลือกตั้ง เมื่อเป็นอย่างนั้น จะเข้ามาสู่ เป็นผู้ฟ้องอีกเนี่ย ผมว่ามันน่าเกลียดเกินไป
โดยนายสุนัยนั้นได้ตอบโต้สิ่งที่นายสุเทพกล่าวอ้างด้วยว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาถือเป็นชัยชนะของม็อบประชาธิปัตย์เนื่องจากมีผู้ไม่ออกไปใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากว่าไม่เป็นความจริง ในทางตรงข้ามกลับเป็นความล้มเหลวซ้ำซากของนายสุเทพมากกว่าเนื่องจากนายสุเทพออกมาขัดขวางการเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งกลับผ่านพ้นไปได้ด้วยดี